ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้จะไปไหนเจ้า
อ๋อ น้องฝนกะ อ้ายจะไปฮ่วมทำบุญทอดผ้าป่าที่โรงเรียนวัดศรีล้อม เปิ้นจะเอาเงินไปแป๋งฮั้วโรงเรียนและพัฒนาการศึกษาของนักเรียนเน้อ
อันน้องขอไปเตยคนเหรอ น้องก็เป็นศิษย์เก่าโฮงเฮียนวัดศรีล้อม น้องก็อยากจะร่วมทำบุญเหมือนกัน
อันเฮาขอไปเตียวคนได้ก่อ
ปะปะไปกันนักๆหลายๆเน้อหมู่เฮา สัพพะทานังธัมมะทานัง ชินาติ การฮื้อธรรมย่อมชนะการฮื้อทั้งปวง
ขอเจิญร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าการศึกษา สมทบทุน สร้างหัวโฮงเฮียน และพัฒนาการศึกษาโฮงเฮียนวัดศรีล้อม หมู่ที่ 4 ตำบลหานแก้ว อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ วันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2559 เวลาบ่าย 2:09 น.เจ้า
โดยเจ้าประคุณรองสมเด็จพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 วัดปทุมคงคา กรุงเทพมหานคร และคณะสงฆ์ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ องค์กรภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนในจังหวัดเจียงใหม่ จังหวัดลำปูน จังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดศรีล้อม คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ชมรมศิษย์เก่า คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดศรีล้อม จัดให้มีการทอดผ้าป่าการศึกษา สมทบทุนสร้างฮั้วโรงเรียนและพัฒนาการศึกษาให้กับโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ไปสร้างฮั้วโรงเรียนและพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนวัดศรีล้อม
โฮงเฮียนจึงกราบอาราธนานิมนต์ กราบเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าการศึกษา สร้างหัวโฮงเฮียนและพัฒนาการศึกษาตามกำลังศรัทธา หากท่านประสงค์จะร่วมทำบุญ สามารถบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยในบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนพัฒนาการศึกษาทางเลือกสู่อาเซียนโฮงเฮียนวัดศรีล้อม โครงการทอดผ้าป่าการศึกษา ก่อสร้างหัวและพัฒนาการศึกษาโฮงเฮียนวัดศรีล้อม บัญชี 981 4 721 25 5 สาขาบิ๊กซีหางดง 2
ในก๋านนี้โฮงเฮียนขออนุโมทนาในก๋านกุศล และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลาย จงดลบันดาลประทานพรหื้อท่านและครอบครัวของท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกประการเทอญ